ครับสวัสดีครับ วันนี้มี Honda นะครับ Giorno นะฮะคันนี้ก็ ไปเซ็ตโช้คไปโหลดมานะน้องเขาบ่นว่ามันแข็งนะครับ ขี่ไม่ได้เลยนะฮะก็ เดี๋ยวลองรื้อดูนะครับว่าโดนอะไรมานะครับครับโช้คของ Giorno นะครับ ก็สามารถที่จะ setting ให้มันนุ่มนวลได้นะครับ ถ้าเป็นน้องผู้หญิงขับขี่นะครับ ก็อยากได้โช้คที่มีความสั้นลงนิดนึงนะก็ สามารถที่จะนำมาโหลดได้นะครับทางช็อปเราก็มีบริการนะครับ setting น้ำมัน Ohlins แล้วก็มีบริการโหลดด้วยสปริงโหลดนะครับ ก็ จะไม่แข็งกระด้างนะครับ ใครที่ไปทำมาแล้วรู้สึกว่ามันแข็งจังเลยขี่แล้วรู้สึกมันตึงๆขึ้นแขนนะ ก็ลองนำรถมาตรวจเช็คดูได้นะครับ ก็โหลดตัวนี้ใช้ น้ำมันไม่เยอะนะ ชุดสปริงก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเซ็ตอย่างเดียวเนี่ยแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าโหลดด้วยก็จะมีค่าสปริงเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสูงก็ไม่ต้องโหลด นี่คือคำพูดจากคนขายสปริงโหลดด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนมาเสียเงินโดยที่มันมันไม่ได้ จำเป็นนะฮะ เพราะตอนเด็กๆเราก็เคยโดนหลอกโดนเชือดมาก่อนนะ อะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าไปทำนะครับ ทำแล้วคนก็ด่านะครับ ไม่เจริญรุ่งเรืองหรอกนะครับ ครับโช้คก็ setting เรียบร้อยนะ แก้ไขนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรเยอะนะครับ คนที่โหลดมาแล้วก็เราก็แก้ตามอาการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไป บอกลูกค้าว่าไม่ได้คุณต้องถอดของเก่าออก คุณต้องซื้อสปริงโหลดผมเนี่ย ผมว่ามันก็เกินไปนะครับ อย่าทำแบบนั้นนะครับ ติดตั้งใส่โช้คพอนะครับ ก็ ไขท้อกัน
เป็นเอเย่นใหญ่ นะฮะ แต่ก็โดนกันตลาดครับ หมอบุญที่มีเรื่องมีราว ชื่อธนบุรีเหมือนกัน นะฮะ ก็เลยมีเอเย่น นะหมอบุญให้
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ โช้คโหลดนะครับของ Giorno นะครับ ก็ นุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ
อ่า
นุ่มไหม
นุ่มครับผม
ตอนแรกมาตึ้งๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ